รีวิวทรัพย์จาก Dobaan property วันนี้จะพามาชมห้องตัวอย่างของคอนโดสุดหรูกลางเมืองเชียงใหม่ค่ะ ใกล้ทั้งห้างสรรพสินค้า โรงพยาบาล โรงเรียน community mall ต่างๆ บอกเลยว่าทำเลดีเดินทางสะดวก ใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบายแน่นอนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ รีวิวทรัพย์จาก Dobaan property วันนี้จะพามาชมห้องตัวอย่างของคอนโดแห่งนี้กันค่ะ ซึ่งคอนโดนี้นะคะเป็นคอนโดสูง สามสิบเอ็ด ชั้น บนพื้นที่ประมาณ สอง ไร่ ทำเลดีมาก ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบวงจร บอกเลยว่าต้องประทับใจมากๆค่ะ คอนโดนี้นะคะตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ห่างจากห้างเซ็นทรัลเชียงใหม่เพียง สาม นาที โรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่และโรงพยาบาลแมคคอมิก ห้า นาที โรงเรียนดาราวิทยาลัย และโรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัย ห้า นาทีค่ะ เรามาดูที่ห้องตัวอย่างกันค่ะ ซึ่งที่นี่มีห้องตัวอย่างอยู่ด้วยกัน สอง แบบค่ะ คือแบบ หนึ่ง ห้องนอนและแบบ สอง ห้องนอนค่ะ แบบแรกค่ะ คือแบบ หนึ่ง ห้องนอนจะมีขนาด สามสิบสามจุดห้า ถึง สามสิบสี่จุดห้า ตารางเมตร เปิดประตูเข้ามาจะเจอกับส่วนของห้องครัวก่อนเลยค่ะ สามารถติดตั้งอุปกรณ์ครัวต่างๆไว้ที่จุดนี้ และมีตำแหน่งสำหรับการวางเครื่องซักผ้าไว้ตรงครัวนี้ได้เลยค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นโซน living area ของห้อง ซึ่งจะมีประตูกระจกบานสไลด์แบบใส เพื่อทำให้ห้องรู้สึกโล่งและกั้นระหว่างห้องครัวค่ะ ซึ่งโซนนี้สามารถวางโซฟา ทีวี และชั้นวางเพื่อเป็นมุมพักผ่อนของห้องได้เลยค่ะ ด้านในสุดของห้องสามารถจัดเป็นมุมทำงานหรือมุมอ่านหนังสือของห้องค่ะ ด้านข้างสามารถทำเป็นชั้นวางหนังสือหรือชั้นวางของต่างๆได้เลยค่ะ ซึ่งมุมนี้ติดตั้งเป็นกระจกที่สามารถชมวิวของเมืองเชียงใหม่ได้ และเป็นช่องแสงที่ทำให้แสงเข้าสู่ห้องได้ด้วยค่ะ ด้านข้างเป็นประตูกระจกที่ออกไปสู่ระเบียงของตัวห้องได้ค่ะ ขนาดกำลังดี ออกมาชมวิวรับลมที่ระเบียงได้เลยค่ะ ไปกันต่อที่ห้องนอนค่ะ ห้องนอนมีพื้นที่ขนาดกำลังดี ไม่อึดอัด มีการตกแต่งที่สวยงามค่ะ มีเตียงที่มีฟังก์ชันช่องเก็บของและตู้เสื้อผ้ามาให้พร้อมแล้วค่ะ ซึ่งห้องนอนก็ยังเชื่อมกับมุมระเบียงของห้องด้วยเช่นกันค่ะ มาดูกันที่ห้องน้ำของห้องค่ะ ตกแต่งด้วยกระเบื้องโทนสีขาวตัดกับสีเทา มีชุดสุขภัณฑ์ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อย และมีการกั้นโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้ด้วยค่ะ มาต่อกันที่ห้องตัวอย่างแบบที่สองกันค่ะ เป็นห้องแบบ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ขนาด ห้าสิบสี่จุดสองห้า ตารางเมตร เปิดประตูเข้ามาจะเป็น living area ซึ่งจะอยู่ตรงกลางแบบ Open Plan เชื่อมต่อกับทุกมุมในห้องค่ะ มาที่มุมนั่งเล่นค่ะ มุมนี้จัดวางโซฟา ชั้นวาง และทีวีเพื่อพักผ่อนหย่อนใจ และยังติดกับโซนระเบียงของห้องด้วย ออกไปชมวิวเพื่อฮีลใจดูบรรยากาศเมืองเชียงใหม่ได้จากจุดนี้เลยค่ะ มาที่โซนครัวกันค่ะ จะเป็นครัวรูปทรงตัว L ขนาดใหญ่และโต๊ะทานข้าวแบบสี่ที่นั่ง มุมครัวมีการ built-in เฟอร์นิเจอร์ไว้ให้เรียบร้อย สามารถจัดวางตู้เย็นหรือเครื่องซักผ้าที่จุดนี้ได้เลยค่ะ ต่อที่ห้องน้ำกลางของห้องกันค่ะ ติดตั้งชุดสุขภัณฑ์ไว้ให้เรียบร้อย และมีการแบ่งโซนเปียกโซนแห้งให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาชมห้องนอนแรกกันค่ะ เป็นห้องนอนที่มีขนาดกำลังดี วางเตียงขนาด ห้า ฟุตกับตู้เสื้อผ้าได้สบาย มาพร้อมกระจกบานใหญ่ให้ชมวิวด้านนอกได้เลยค่ะ อีกฝั่งหนึ่งของห้องค่ะ เป็นห้อง Master Bedroom มีพื้นที่เยอะ จัดแต่งห้องได้ตามชอบเลยค่ะ มีพื้นที่เหลือเฟือสำหรับการติดตั้งตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ หรือเฟอร์นิเจอร์ชนิดอื่นๆ ซึ่งห้องนี้ก็ยังสามารถ take view ด้านนอกจากหน้าต่างกระจกบานใหญ่ และความพิเศษของห้องนี้คือมีห้องน้ำในตัวให้อีกด้วย มีความส่วนตัวสุดๆไปเลยค่ะ ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ เพราะที่นี่ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกในคอนโดให้อีกด้วย เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้พักอาศัยให้ได้มากที่สุดค่ะ โดยที่นี่จะมีทั้ง Co-working Lounge Co-living Garden สระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือ ฟิตเนส และยังมีโซน Rooftop ที่จะมีให้ทั้ง Sky Garden Rooftop Theater และ Active Zone ให้ออกกำลังได้ในพื้นที่ Outdoor ค่ะ คอนโดนี้ราคาห้องเริ่มต้นที่ สองจุดหกเก้า ล้านบาท ถ้าห้องตกแต่งพร้อมอยู่อัตราค่าเช่าของห้องจะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท อัตราผลตอบแทนจะสูงถึง ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมของคอนโดแห่งนี้ค่ะ ถ้าใครสนใจสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ หรือติดต่อเข้ามาที่เพจ Facebook ของ Dobaan Property และช่องทางอื่นๆตามที่โชว์ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ Dobaan Property ต้องลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับ Dobaan Property ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ